ขอนำเสนอเครื่องตั้งเวลารดน้ำระบบน้ำหยด แบบไม่ต้องฝากใครดูแล ระบบไม่ง่ายใส่ถ่านไม่ซับซ้อนครับ เวลาที่ผมไม่อยู่สวนต้นไม้ก็ไม่ตาย เมื่อระบบท่อ พี อี หลักเริ่มเสื่อมสภาพ หลังใช้งานมาเกิน ห้า ปี ก็ได้เวลาปรับเปลี่ยนใหม่ ผมก็เลยเลือกซื้ออุปกรณ์ชุดใหม่ที่ไทยวัสดุใกล้ๆกับสวนนี้เองครับ ท่อ พี อี นั้นมีหลากหลายแบรนด์ แถบสีด้านข้างก็บ่งบอกถึงคุณภาพและการใช้งานด้วย ผมเลือกใช้ท่อ เอช ดี พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ค่าสีฟ้า ความยาว สองร้อย เมตร เท่าที่ทดลองใช้งานมาหลายปี ท่อค่าสีฟ้า มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าสีอื่นๆ นอกจากนี้ผมยังหยิบเอาท่อไมโครเอาไว้เชื่อมต่อกับหัวน้ำหยด ซึ่งจะมีให้เลือกไม่กี่ประเภท นี่เป็นข้อแยกแบบสามทาง เอาไว้ต่อกับท่อ พี อี ตัวนี้เป็นตัวปิดปลาย อันนี้เป็นตัวเชื่อมระหว่างท่อไมโครกับท่อ พี อี นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อแบบ มีเกลียวนอกเกลียวใน อันนี้เป็นตัวเจาะนะครับ เจาะท่อ พี อี จะมีอุปกรณ์เจาะโดยเฉพาะ ความคมของตัวเจาะก็มีความสำคัญมีหลากหลายยี่ห้อครับ มาชมเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดน้ำแบบโซลินอยด์วาล์วใส่ถ่าน สอง เอ สอง ก้อน ค่อนข้างทนทานมากสำหรับแบรนด์นี้ ผมใช้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ เครื่องนี้เป็นของ Aqualin นะครับ มีแบบท่อออกแบบหนึ่งทาง และแบบหลายทาง คุณก็ไปเลือกเอาให้ดี เท่าที่ผมทดลองใช้มาหลากหลายยี่ห้อนะครับ เครื่องนี้ใช้งานง่าย ตั้งเวลาปล่อยรดน้ำได้ตั้งแต่หลักวินาที และก็สามารถกำหนดความถี่ต่อรอบได้ด้วย ระบบโซลินอยด์วาล์วเปิดปิดน้ำค่อนข้างมีคุณภาพดีมากๆสำหรับแบรนด์นี้ แล้วก็ควรติดตั้งเช็ควาล์วหลังเครื่องด้วยนะครับ เพื่อกันน้ำไม่ให้ย้อนกลับไปที่ ตัวปล่อยน้ำของเรา เจ้าเครื่องนี้ตั้งเวลาเปิดปิดน้ำได้นานตั้งแต่ ห้า วินาทีจนถึง สามร้อยหกสิบ นาที กำหนดความถี่ในการเปิดวาล์วต่อครั้งได้ตั้งแต่ สิบ วินาทีไปจนถึง เจ็ด วันที่เราสามารถเปิดน้ำได้นะครับ โดยปุ่มวงกลมตรงกลางที่หมุนได้นะครับ เป็นตัวสำหรับเลือกเมนูที่ต้องการใช้ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกลบ เพื่อปรับลดตัวเลขลงนะครับ ก่อนอื่นเราต้องตั้งเวลาของตัวเครื่องให้ตรงกับเวลาในปัจจุบัน จากนั้นค่อยมากำหนด จำนวนที่เปิดปิดน้ำนะครับ อาจจะ สี่ ชั่วโมงต่อครั้ง สิบสอง ชั่วโมงต่อครั้ง แล้วก็กำหนดว่า อาจจะเปิดน้ำกี่นาทีต่อครั้ง ห้า นาที หก นาที หรือเป็นวินาทีก็ยังได้ แล้วก็หมุนไปที่ตัวรันนะครับ ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติ นี่ก็จะต้องมีตัววาล์วในการควบคุมความแรงนะครับ บ้านใครที่มีปั๊มน้ำ ก็จะควบคุม ความแรงของน้ำที่ไหลเข้าเครื่องให้สัมพันธ์กับจำนวน หัวน้ำหยดของเรา หากเรามีตัวปล่อยหัวน้ำหยดมาก เราก็เปิดน้ำให้แรงขึ้น หากเรามีหัวน้ำหยดน้อยเราก็เปิดน้ำให้เบาลง ให้น้ำไหลเข้าเครื่องน้อยลง สำหรับเครื่องนี้เป็นเครื่องตั้งเวลารดน้ำแบบสองทาง โดยจะตั้งเวลาขั้นต่ำ สิบห้า วินาทีจนถึง สองร้อยสี่สิบ นาที แล้วก็สามารถให้มันเปิดปิดน้ำที่ความถี่ สามสิบ วินาทีจนถึง เจ็ด วันได้ การใช้งานก็เหมือนกับเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มีการ ตั้งเวลาให้มันรดน้ำได้แบบแยก เป็นสองฝั่งนะครับ โดยกดไปที่ปุ่ม Station ทั้งสองเครื่องมี หลักการเดียวกันก็คือเราสามารถทดสอบให้มันเปิดปิดน้ำ ได้ในเวลานั้นได้ทันที เราจะได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านระบบนะครับ นี่ก็ผ่านตัวท่อผ่านตัวเช็ควาล์ว ไปตามท่อที่เราเดินเอาไว้นะครับ พวกข้อต่อที่ออกมาจากตัวเครื่องทุกคนก็ไปปรับลด กันตามขนาดของท่อนะครับ มันจะมี อุปกรณ์แตกต่างกัน เราต้องเช็คว่ามันมีข้อหมุนเกลียวนอกเกลียวในต่อยังไงไม่ให้น้ำซึม นี่อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ เป็นคีมตัวนี้ที่สามารถปรับลดได้ ท่อไมโครนะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับหัวน้ำหยด อันนี้เป็นข้อต่อแบบสามทาง เอาไว้ต่อกับท่อ พี อี ยี่สิบ มิล สำหรับข้อต่อตัวนี้จะค่อนข้างมีคุณภาพดีแต่หาซื้อยากครับ นะครับ ดูแบรนด์เอาไว้ ค่อนข้างมีความแข็งแรงทนทาน ตัวปิดปลายท่อนะครับ ราคาก็จะแรงตามไปด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ต้องอยากมาแก้ระบบน้ำรั่วซึมก็เลือกใช้ของดีไปตั้งแต่ต้น มันจะมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อคุณภาพก็แตกต่างกัน ที่ผมมาแนะนำเพราะว่าผมผ่านการซื้อมาทุกยี่ห้อนะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ลดปัญหาจุกจิกกวนใจ อันนี้เป็นขาปักหัวน้ำหยด เทปพันท่อน้ำที่เจาะสาย พี อี เพื่อเปิดทาง ให้น้ำไหลออกไปทางจุดนี้นะครับ ต่อไปยังสายไมโครและหัวน้ำหยดต่อไป ไขควงปากแบน หัวน้ำหยดและตัวข้อต่อ เวลาเราหมุนออกมานะครับ จะเห็นว่า แผ่นยางกลมๆจะมีรูเล็กๆ เอาไว้ให้น้ำลอดไหลผ่านไปได้ แล้วก็ตรงขั้วนี้นะครับ ห้ามทำหัก แล้วเมื่อเราใช้ไปนานๆ จะมีสิ่งคราบสกปรกมาอุด ก็ต้องใช้เข็มบดนะครับ ในการแหย่การล้าง แต่ละรุ่นก็จะมีแผ่นยางแตกต่างกัน จะมีแบบปรับได้ แบบน้ำหยดไหลมากไหลน้อยแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลือกใช้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมทดลองมาแล้วทุกหัว ทุกยี่ห้อ ทุกแบรนด์ หัวแบบนี้ก็จะปรับไม่ได้นะครับ ถอดมาล้างไม่ได้ เสียแล้วเสียเลย นี่นะครับ มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายสี หลากหลายวัสดุ อันนี้เป็นตัวพ่นหมอก นี่ใช้ของดี แต่ต้องถอดออกไปเนื่องจากว่าท่อ พี อี ที่เดินอยู่ด้านบนจะโดนเจ้ากระรอกนะครับ มากัดแทะ ผมซ่อมไม่ไหว แล้วก็การพ่นน้ำทางใบอาจจะเกิดปัญหาต่อใบพืชในบางฤดู อันนี้เป็นอุปกรณ์ตั้งเวลารดน้ำในรุ่นเก่าๆที่เคยใช้มา ระบบก็จะซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ตัวที่ใส่ถ่านจะมีปัญหา สายจะขาดเป็นประจำผมขี้เกียจมาบัดกรีนะครับ แล้วก็ตัววาล์วนี่จะไม่ค่อยดี อันนี้เป็นเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อน จะเปิดใส่ถ่านง่ายกว่านะครับ ระบบของเครื่องป้องกันน้ำได้ นี่นะครับ เป็นท่อไมโคร ใช้กรรไกรตัดเลือกความยาวแล้วก็ใส่ตัวเชื่อมต่อ โดยจะใช้ครีมนะครับ ถ้าให้ดีควรใส่ถุงมือด้วยนะครับ มันจะเจ็บมือมาก ท่อไมโคร ยี่ห้อดีๆ ก็จะมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นนะครับ ใส่ให้ถึงปลายตรงนั้นนะครับ นะครับ ผมทดลองทำให้ดูนะครับ บางท่อก็จะใส่ง่าย บางท่อก็จะใส่ยาก แล้วก็บางท่อที่ใช้ไปนานๆ ก็จะแข็งตัว นี่ครับ เป็นตัวปลายหัวน้ำหยด ตรงข้อต่อด้านบนต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าให้มันหัก จากนั้นก็ใช้ตัวเชื่อมต่อเชื่อมเจาะไปทางรูท่อ พี อี ใครมีงบมากน้อยแค่ไหนก็ไปเลือกจัดสรรเอา เวลาเราเจาะเรียบร้อยนะครับ จะมีขาปักหัวน้ำหยดเพื่อรองรับเอาไว้ โดยมันจะสวมกริบเข้าไปทีเดียว มันจะล็อกเอาไว้ให้อยู่ โดยเราจะเอาขาปักนะครับไปวางที่โคนต้น ก็จะให้น้ำอย่างเฉพาะเจาะจงที่โคนต้น เข้ากับรากพอดี การใส่ข้อต่อมีความสำคัญมากนะครับ ใส่ไม่เป็นใส่ผิดน้ำรั่ว หมุนจนเจ็บมือนะครับ แล้วก็การตัดปลายท่อต้องตัดให้เรียบเนียนด้วย อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ข้อต่อตัวนี้ค่อนข้างดี หมุนแล้วน้ำไม่ค่อยรั่วซึม เวลาเราหมุนเข้าหมุนออกก็จะง่ายต่อการใช้งาน เมื่อมีปัญหารั่วซึมก็จะแก้ไขได้ง่ายไม่เจ็บมือ ส่วนข้อต่อแบรนด์อื่นก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้วิธีการใส่ใส่อันไหนก่อนใส่อันไหนหลัง แล้วก็หมุนยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้จะใส่ง่าย ข้อมันจะแน่นนะครับ มีหลากหลายสี สีน้ำเงินสีเขียว สีน้ำเงินเข้ม นี่ตัวสีเขียว เวลาเราใส่นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แตกต่างกัน อุปกรณ์แบบนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อท่อตรงทางตรง ก็จะมีเครื่องในแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละแบรนด์ นี่เป็นตัววาล์วสำหรับเปิดปิดน้ำ อาจจะมีบางสายที่เราต้องการปิดน้ำไม่ให้รดน้ำ ทีนี้เรามาลองชมการสวมข้อต่อกัน โดยเราจะต้องใส่ตัวข้อสีเขียว อันนี้ไว้ด้านท้ายสุด แล้วก็มีข้อต่อสีขาวนะครับ สวมโดยให้ปลายเรียบอยู่ด้านบน ตัวแฉกๆอยู่ด้านล่าง จากนั้นก็สวมแหวนสีดำที่เป็นยางลงไปนะครับ สวมผ่านท่อลงไป นี่รูดไปให้สุด เอาข้อต่อมาสวม ใช้ไขควงปากแบนดันแหวนยางไปให้สุด สอดเข้าไปให้สุดให้ครบทุกด้านนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ แล้วก็เอาอุปกรณ์ดึงขึ้นมาแล้วก็หมุนให้แน่นนี่นะครับ จุดนี้มีความสำคัญในตัวแหวนกลมๆสีดำนั่นนะครับ มีความสำคัญมาก ใส่ข้อลงไปใส่สีขาว ใส่แหวนลงไป นำข้อต่อสวมลงไปแล้วก็ใช้ตัวไขควงปากแบนดันแหวนยางให้โดยรอบไปจนสุด แล้วก็ดันตัวสีขาว แล้วก็หมุนข้อต่อเขียวๆให้จนสุด ข้อต่อสีน้ำเงินตัวนี้จะหมุนง่ายไม่ต้องซับซ้อน เวลาเจาะรูด้วยนี่ต้องใช้แรงสูงนะครับ ยิ่งมีจุดเจาะมาก เราก็ต้องออกแรงมากเนื่องจากความคมมันจะหายไป ฉะนั้นใครที่มีรูเจาะเยอะๆ ซื้อมาสักหลายอัน หรือไม่ก็หาซื้อแบรนด์อื่นที่มีความคมมากกว่านี้ เวลาเราจะปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรก็ตามให้เราใช้คีมคีบขึ้นมาตรงๆ ช่วยลดความเสียหายลงไป นอกจากนี้ยังมีตัวอุดเวลาเราเจาะพลาด หรือต้องการอุดรูที่เคยเจาะไว้ จะเป็นหมุด กลมๆแบบนี้ก็ดันลงไป เราจะได้ไม่ต้องตัดสายต่อใหม่ แต่ถ้าต้องการตัดสาย พี อี ให้ใช้คัตเตอร์ธรรมดาแต่เป็นใบใหญ่สักหน่อยครับ ทีนี้เราลองมาชมการใช้งานในการวางระบบท่อน้ำ เวลาเราเดินสายแล้วก็เจาะ ท่อไมโครแล้วก็ลากโยงไปที่โคนต้นของต้นไม้ที่เราต้องการ แล้วก็ใช้ขาปัก ซ่อนอยู่ภายใต้ร่มไม้ โดยที่ไม่มีใครเห็นนะครับว่าเรารดน้ำด้วยวิธีการใด ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเปิดให้ทุกคนได้เห็นวิธีการให้น้ำของผม เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ทุกคนก็สามารถ ศึกษาและทำได้นะครับ ทุกคนจะไม่เห็นว่าผมใช้วิธีการใดรดน้ำเลย เพียงแค่ตั้งเวลาให้เหมาะสมกับต้นไม้และพันไม้ที่เราต้องการ เราก็สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกครับ นี่มาลองฟังเสียงน้ำไหลผ่าน เครื่องให้น้ำอัตโนมัติ ระบบโซลินอยด์วาล์วนะครับ ยิ่งใครมีความสามารถในการเดินท่อประปาก็จะเข้าใจระบบได้เป็นอย่างดี จะวางข้องอวางไว้บนส่วนไหน โค้งไปทางไหน ท่อทางไหนควรจะไปทางไหน ก็วางระบบให้ดี ผมก็เปิดเผยให้ชมคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เปิดเผยให้ชมทั้งโรงเรือน อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อมูลสำหรับทุกคนที่อยาก ไปทำตาม ง่ายๆ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาช่างใหญ่โต เราก็ทำเองได้ที่บ้าน นี่นะครับ น้ำก็จะไหลแรงไปสักหน่อยแบบนี้ต้องไปปรับรถเอา ครับ กดปุ่มตั้งเวลา อันนี้มัน สามสิบ นาทีนะครับ เราก็ลดเวลาลงให้เหลือ สี่ถึงห้า นาที ต่อครั้งแล้วก็ย้าย station มาเป็นรูที่สอง กดไป หก นาที จากนั้นก็หมุนไปที่ run เครื่องก็จะ ปล่อยให้น้ำไหลผ่าน ท่อไปตามเส้นทางส่งน้ำแบบนี้นะครับ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องทำงานมาถึง สี่ถึงห้า ปีก็คือ ผมจะยกเครื่องสูงขึ้น เวลาน้ำท่วมก็จะไม่ต้อง ปรับเปลี่ยนหรือแก้ไข แล้วก็วางในที่ร่ม มีที่บังแดดบังฝน น้ำก็จะไหลหยดลงมาเป็นทางแบบนี้นะครับ ระบบให้น้ำแบบน้ำหยดและอัตโนมัติแบบนี้ก็สามารถประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้ตามพืชผลที่คุณต้องการ ไม่จำเป็นต้องเป็นไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับ อาจจะเป็นไม้ผล หรืออะไรก็ตามแต่ ผมก็ไม่ได้เลือกใช้แบบสปริงเกิลเพราะว่ามันจะเปลืองน้ำ ใช้แบบน้ำหยดก็จะเจาะจงไว้ที่ กระถางนั้นๆ หรือบริเวณนั้นๆ หากวันใดที่ฝนตกมากผมก็จะปิดการทำงานของเครื่อง ความจริงแล้วเครื่องรุ่นใหม่ๆจะมีตัวเซ็นเซอร์รับน้ำฝน และก็มีระบบสั่งผ่าน Wi-Fi ได้ด้วยครับ